สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง H โฟร์ พี หลังจากที่พี่โคปล่อย main phase และการจัดการโปรไฟล์มาให้เราได้ดู ได้เวลา Solo Mode แล้ว ดังที่เราเห็นก็จะมี Tutorial Duel Strategy แล้วก็โหมดเนื้อเรื่องตามธีมการ์ด ถ้าเราเลือกเข้าไปในโหมดเนื้อเรื่อง โดยจะมีบททดสอบให้เราเล่นและอัพขึ้นมาให้เรื่อยๆ หลังจากที่เราผ่าน Solo Mode จะทำให้เรารู้ถึงชนิดของ deck และสไตล์การเล่น deck แบบเชิงลึก ความรู้เหล่านี้จะทำให้คุณเป็น Duelist ที่เจ๋งที่สุด แต่ละแคมเปญสามารถฝึกแล้วก็ duel ได้ หลังจากนั้นเราก็จะได้รู้ที่มาที่ไปเกี่ยวกับตำนาน เบื้องหลังเรื่องราวของการ์ดต่างๆ หลังจากทำเป้าหมายสุดท้ายแล้ว ก็จะมีบทปลดล็อกเพิ่มเติมมาให้ ผู้เล่นใหม่จะไม่มีปัญหาในการเล่น deck ธีมต่างๆ ฝึกเพื่อเอาไว้เจอของจริงจาก Duelist ทั่วโลก ประมาณมีเนื้อเรื่องเสพแฝงการสอน combo ตามธีมการ์ดด้วยครับ ดีเหมือนกันจะได้ไม่น่าเบื่อ